สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ แม่เพ็ญพามาเที่ยวป่า นะคะ มื้อนี้พามาเที่ยวป่ามาชมหยังพี่เพื่อนๆว่าผักหวานค่ะ ผักหวานเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนี่ เป็นต้นผักหวานในฟาร์มของแม่เพ็ญนะคะ นี่ ผักหวานป่านะคะ ผักหวานป่าก็จะมีต้นไม้มีป่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่เพ็ญปลูกไว้นะคะ มหัศจรรย์หลายน้องอยู่นำต้นไม้ใดนะคะ อันนี้เป็นต้นยางนานะคะ ต้นยางนา ขวามือแม่เพ็ญมาทางนี้นะคะ จะเป็นต้นพะยุงนะคะนี่ ต้นพะยุงเด้อค่ะนี่ ใหญ่เด้อค่ะ ต้นพะยุง แม่เพ็ญปลูกไว้นะคะ ได้7 ปีแล้ว7 ปี ถ้าวันย่าง8 ปีนะคะ พฤษภาวันที่10พฤษภานี่ ก็จะเป็นปีที่8นะคะ ที่นี่แม่เพ็ญก็เอาอัน ผักหวานมาปลูกใส่นะคะผักหวาน ตอนนี้รู้สึกว่าน้องจะให้ อันดอกแล้วนะคะ ดอกแล้วพี่น้องคะนี่ นี่ดอกเด้อค่ะนี่ นี่นะคะนี่ เป็นดอกเด้อนี่ เป็นดอกผักหวานนะคะ นี่ นี่เป็นดอกเป็นช่อออกมา จักหน่อยอีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนี่สิเต็มไปเบิดเลยเด้อค่ะ พี่น้อง ได้มาเก็บไปแกงกินเด้อค่ะสิได้มาเก็บไปแกงกินนะคะ ทั้งเบิดทั้งมวลแม่เพ็ญกับปลูกไว้ อัน เหลืออยู่3ต้นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เหลือ3ต้นนะคะ แต่ละต้นเด้อค่ะ แตกแขนงออกมา แตกหนอแตกหยางออกมาเต็มเลยค่ะ ต้นหนึ่งได้แบบหลายๆต้นเลยนะคะ ทั้งฝั่งพุ่นก็สิเป็นต้นแดงนะคะ ฝั่งถัดกันไปก็สิเป็นต้นแดง อันนี้เป็นต้นแรกนะคะ นี่ดอกเต็มเลยนะคะ แม่เพ็ญให้น้ำน้ำเด้ค่ะ พี่น้อง นี่ลักน้ำนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นดอกด้วยค่ะ นี่ดอก นี่ก็ลักน้ำนะคะน้องเอาน้ำหัวสปริงเกอร์มาเสียบใส่นะคะ ก็จะมีสายน้ำนะคะ นี่สายน้ำPEเฮาก็ต่อมาใส่นะคะ ผักหวานตัวนี้นะคะ จะเป็นผักหวานตัวผู้ คือน้องดอกได้กับบ่เป็นหน่วยนะคะ บ่เป็นหน่วยในการดอกคือ เขาเป็นตัวผู้นะคะ ดอกออกมาเฮาก็เก็บไปแกงกิน ยอดออกมาเฮาก็เก็บไปแกงกินนะคะ คือเป็นผักหวานตัวผู้เนาะค่ะผักหวานตัวผู้นะคะ พี่น้องคะ หน่วยบ่มีหน่วยนั่นแหละค่ะบ่มีหน่วยคือเอาไปทำพันธุ์บ่ได้นะคะ เอาไปทำพันธุ์บ่ได้เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพาไปเบิ่งต้นที่สองนะคะ นี่ค่ะต้นที่สองค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นที่สองนี่คือเป็นผักหวานตัวเมียนะคะ นี่น้องให้ดอกเต็มเลยนะคะ นี่เบิ่งดอกชัดๆเด้อค่ะกำลังดอกออกมานะคะ เป็นดอก กำลังช่อออกมายาวๆเนาะค่ะ ดอกเต็มไปหมดเลย เต็มก้านเต็มอันนี้เนาะ ถือว่าน้องดอกหลายเด้อค่ะ ปีนี้ สงสัยอากาศหนาวนะคะ นี่ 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 นี่ดอกทั้งนั้นเลยนะคะ ดอก ตัวนี้จะเป็นผักหวานตัวเมียนะคะ เป็นหยังคือเอิ้นผักหวานตัวเมีย ใบน้องจะเป็นใบใหญ่ๆนะคะ ใบใหญ่ๆ ใบมนๆใหญ่ๆ แต่ก็บ่ถึงขั้นว่ามนดอก แต่ว่าเป็นใบใหญ่ที่มีลักษณะแตกต่างกันกับตัวผู้เนาะค่ะ ต้นนี้อยู่นำเหง้าแดงเลยค่ะพี่น้อง อยู่นำเหง้าแดงเลยนะคะ เป็นต้นที่บ่ใหญ่มากนะคะ นี่ต้นน้องก็ประมาณนี้นะคะ ขยายหน่อออกได้สามต้นสามหน่อเนาะค่ะ แม่เพ็ญได้ดอก ได้หน่วย ได้ผลผลิตจากน้องเพิ่นมา 2 ปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 3 ถ้าเบิ่งบ่ฮู้ว่าน้องสิติดผลบ่นะคะ เอาผลไปเพาะได้นะคะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็เพาะไว้อยู่แต่บ่หลายเนาะค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ อากาศร้อนแล้งแฮง น้องให้ผลบ่ดกเนาะค่ะ ให้ผลบ่ดก แล้วก็ได้ผลอยู่ประมาณบ่ถึง 100 เนาะค่ะ แต่ว่าไปเพาะบ่เกิด ร้อนแฮง อากาศร้อนแฮงค่ะ เพาะบ่เกิดเลย ก็เลยปีนี้รอเบิ่งว่าผลผลิตน้องสิให้หน่วยให้ผลบ่นะคะ ปลูกสามต้น เป็นตัวเมียต้นเดียวนะคะ เป็นตัวเมียต้นเดียวอยู่กลาง ทั้งขอบซ้ายขวาจะเป็นผักหวานตัวผู้นะคะ เป็นผักหวานตัวผู้เนาะค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งอยู่ใกล้กันนะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ใกล้กัน แม่เพ็ญให้น้ำนำเด้ค่ะ นี่ นี่ก็เป็นหลักน้ำหัว PE เนาะค่ะเนาะ นี่สายน้ำเฮาใส่มา หัวน้ำนี่ก็จะฟ่งกระจายไปทั่วพื้นที่ตรงนี้สิชุ่มเย็นไปหมดเลยเด้อค่ะ ที่นี่ นี่ก็เป็นตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้ ต้นนี้ปีที่แล้วดกดกค่ะ ดอก ดอก โอ้โห ตัวนี้นะ ดอก เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งซ่วมดอกเพิ่นเด้อค่ะ โอ้ย พี่น้องเห็นนำแม่เพ็ญบ่ค่ะ นี่ ดอกออกมาแล้ว ก็มีมดแดงมาเฝ้านำเด้อค่ะ มีเจ้าของแล้วเด้ เบิ่งดอกงา งาแถวนี้เด้อค่ะ ดอกเต็มไปเบิดเลยเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ อันต้นนี้นี่บ่เป็นตามที่แม่เพ็ญเห็นนะคะ ก็ว่าเป็นตัวผู้นั่นแหละเนาะค่ะ บ่ทันได้เป็นหน่วยนะคะ คือมีแต่ดอกซื่อๆ นี่แม่เพ็ญก็ว่า นี่ก็ซ่วมดอกนะคะ ซ่วมดอกข้างในพุ้นก็แม่นพุ้น ดกได้ค่ะพุ้น หลาย มดแดงนี่เต็มอยู่เด้อค่ะ เต็มอยู่ นี่ ก็ถือว่าบ่ทันได้เป็นหน่วย คือแม่เพ็ญก็เลยว่าเป็นตัวแม่เนาะค่ะเนาะ เอ้ย เป็นตัวผู้ ถ้าตัวเมียเนี่ยสิเป็นหน่วยเดียว อันเอาไปเพาะพันธุ์ได้นะคะ จั่งที่แม่เพ็ญให้เบิ่งต้นผ่านมาบางหันเนาะ น้องก็จะมีผลผลิตเป็นหน่วยนะคะ เป็นหน่วยผักหวานนะคะ เพื่อนๆ เป็นหน่วยผักหวาน แม่เพ็ญก็เอาไปเพาะ นี่ค่ะ ซ่วมดอกเพิ่นออก อันกำลังได้น้ำเนาะค่ะ พี่น้อง นี่นะคะปลูกแล้วได้กินตลอดไปนะคะ ได้กินบ่หูหมด เก็บกินได้นานนะคะนี่ เก็บกินได้นานหน้านี้แม่เพ็ญก็จะให้น้ำน้องน้ำ นะคะ ให้น้ำแล้วก็ให้ ความลมชมเย็นเพิ่นนั่นล่ะค่ะ อยู่คู่ต้นแดงนะคะ นี่ต้นแดงก็อยู่กับน้องผักหวานเลยเนาะค่ะ ต้นแดงก็อยู่กับน้องผักหวานเลยนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าใหญ่กว่าเก่าหลาย ใหญ่แห้ง หน้าฝนนี่แม่เพ็ญสิมาตอนต้นนี้ออกนี่ นี่ นี่ นี่ต้นนี้แม่เพ็ญสิมาตอนออกนะคะ หาเทียเพิ่นติด ที่แม่เพ็ญได้มาปลูกนี่ก็จาก กิ่งพันธุ์ที่เพิ่นตอนมานะคะบ่ได้แม่นเมล็ดเด้ กิ่งพันธุ์ที่เพิ่นตอนมาค่ะแม่เพ็ญซื้อมา10ต้น มาเสีย ช่ำบ่ขึ้นอยู่สอง เหลือแปดเลี้ยงไปในถุง เลี้ยงไปเลี้ยงมา เสียไปอีกสองเหลือหกนะคะ เอามาปลูกหกต้น เสียไปอีกเหลือสามนะคะโอ้ย เหลือสามต้นแม่เพ็ญฮักฮักเลยค่ะแพงหลาย ฮักเพิ่นเพิ่นกะหลอดไม้เฮาได้กินเนาะค่ะ ปลูกไว้นำป่านะคะ เขาเอื้อประโยชน์นำกันบ่ต้องไปปลูกเชิงเดียวนะคะ ปลูกเชิงเดียวเขาจะ บ่ชอบนะคะ เขาต้องมีพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงผักหวานก็สิเป็นไม้แดงนะคะ ไม้แดงแม่เพ็ญก็ปลูกไว้ ให้เอื้อกันกับผักหวานของเฮาเนาะค่ะ ให้เอื้อประโยชน์กันกับผักหวานของเฮาอัน ช่วงนี้ออกดอกก่อนออกใบนะคะ ใบยอดอ่อนนี่นะจะออกรอบหลังนะคะ ออกรอบหลัง นี่ถ้าจะให้ออกหลายอีหลีเฮาก็ต้องมาลิดใบออกนะคะ นี่มาลิดใบออกนะคะ นี่มาลิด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 ออก น้องเขาก็จะปรุงยอดนะคะปรุงยอดออก เจ็บกินบ่เบิดง่ายเลยค่ะ พี่น้อง ประโยชน์มากมายมหาศาลปลูกไว้ในป่าแซมกันกับต้นไม้เนาะค่ะ แซมกันกับต้นไม้นะคะ นี่ เหลืออยู่สามต้น เขาแหงอยากให้เฮาได้กินเนาะค่ะ พี่น้องถึงเวลาเฮาก็ได้กินอาหารนะคะ อาหารที่เฮาปลูกไว้เขาฮอดเวลาเขาออกให้เฮากินเลยนะคะ หน้านี้เฮาก็จะกินผักหวานนี่แหละค่ะ กินผักหวานนะคะ ในป่านี่มีอาหารหลายอย่างหลายแนวได้แม่เพ็ญเอามาปลูกใส่ไว้เนาะค่ะ อยู่หน้านี้หน้านี้กินผักหวานหน้าฝนก็กินอีหลอกดอกกระเจียวนะคะ หน้านี้กินผักหวานกินหัวมันค่ะ พี่น้องค่ะ เอามาพาพี่พาน้องมาเที่ยวป่าเนาะค่ะพุ่นต้นไม้ของแม่เพ็ญก็ใหญ่อยู่เด้ค่ะ ใหญ่อยู่งามอยู่ค่ะ ก็ผสมประสาน มีแนวอยู่แนวกินหลายมีบักม่วงนำค่ะ แซมกันไป ก็เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกการเบิ่งคลิปให้แม่เพ็ญเนาะค่ะแม่เพ็ญก็เป็นคนเกษตรบ้านนอกธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะ คนรักเกษตรชอบเกษตรชอบธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะเอา มาให้เพื่อนๆเบิ่ง ทุกคลิปก็สิเป็นเรื่องของการเกษตรนะคะ ฝากในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ฝากไปก่อนค่ะ ฝากไว้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ